สวัสดีทุกคนวันนี้ก็ฝนตกแต่เชาวเลยจะพามาเก็บเห็ดคะ่ะทุกคนเด็กกล้วยมหนวยเนืองจ้ะ mm hmm. เออจะพาไปเก็บเห็ดเหลือง mm hmm. โอ้โหแดดออกไม่ร้องเออจิพาไปเก็บเห็ดเหลืองจ้ะเห็ดก mm ันแตเร่หรือว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรเหรอเห็ดเห็ดเหลืองเห็ดอ่าเห็ดมันปูเนาะจ้ะมากับแม่มากับแม่มแมไหนไหน เออฮัลโหลวาสันเดียวฮัลโหลสวัสดีสวัสดีอ่ะอ่ะเดี๋แต่ฝรั่งเด็ดออกแล้วเนี่ยเอ้าเห็นแล้ววาสันอ่ะตาตาตาจเย็นรอก่อนเจอแล้วมาถึงก็เจอแล้วไหนๆดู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 นะโอ้ยเอ้าดอกนึงอะไรยังพูดไม่ทันจบเลยสวัสดีไม่จบเลยท่านผู้ชมโอ้มันกำลังขึ้นเนี่ยนี่นะโอ้ยทางหน้าเนี่ยเนี่ยนั่นๆว้าย นี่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 เดี๋ยวเดี๋ยเดี๋ยวี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดียดี๋ยวี่นี๋ยวกำลังอร่อยแน่น่ะกำลังกบกบกบๆี่น้องกำลัๆๆบกบกบอะไรยังสวัสดีเมื่อท่านถึงไหนเลยพี่น้องกำลังกบกกำลังกบกบอกำลังอ่อนนฝนตกน้อพี่น้องต้นต้นนี่ฝนกับตกด้นยจฝนตกอยู่อุ้ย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 อ้โตรงนี้อีกะเดี๋ยียยยยยยพี่น้อง ปาดแต่ว่าเหมือนกับมันแหงๆจังหน่อยเด้นี่เกนเีว่ย้ยไเดนีน่เเห็ดเหลืองเห็ดเหลืองพี่น้องมันบ่ท่านใหญ่เป็นได้จ้ะวนี่เด้กำลังอร่อยเน่ยฝนพึงตะต๊ะก๊อกลังแสบกําลังนัวเลยเด้นิเนี่ยเอาเอาชอบตำนี่เดี๋ยวเดินตามมาเดี๋ทีนี่เด้อ ไปพี่น้องตามคันเขามาเขามาปุ๊บโอ้เฮ็นอีกแล้วนั่นน่ะโอ้ทางนี้เด้อเยอะเด้อเสียงแม่บอกว่ามีคนมาเก็บจ้ะแกบอกว่าลอยมีคนมาเก็บแล้ว แต่มาเช้านี่ฝนตกเด้แต่แต่ตกไม่แรงนะคะทุกคนฝนตกบ่แรงดอกไ,ไ,ดอไปเฮอเฮาอไปวัดพลังกันว่าพิญญาก,กับแม่ใครจะได้เยอะกันว่าสันเดียไปฮาองโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบูบุหลีทำไมหลายสะพายเลยเฮรอป๊าดบูบุหลีปลาเฮดโอ้ หลายเจ้นตรงนี้วันทีเดียวแหละเนี่ยแต่ยังไม่ท่านซุกจ้ายังยังเต็มเลยเต็มเลยโอ้แม่แม่แม่ไปดูตรงนั้นดูไปดูตรงนี้เด้อนี่ยกเคเอฟซีดูดูป๊๊บโถป๊๊บสีน้องป๊าหุ่นหุ่นเก็บเงายัดเลย เอาทำไมเ,อมเยอะแทถละแม่โอ้ยนุนนุนอีกนุนอีกนุนนุนเต็มเลยปีนี้ทำไมหลายแทถจุกตายพอดีเลยปีนหลายค่ะบุบุรีของป่าพี่น้องของป่าโอ้หาของป่ากินพี่น้องโอ้โคตรด,ดกว่ะโคตรด,ดกเลยฮะทำไมบุบุรีมันหลายพี่หลุดแถบุบุรีหลายเลยปีนี้ปีนี้หลายดกยดูดีๆเด้อเฮ็ดอยู่แถวนี้เคยเคยได้แถวนี้แหละ ทุกคนยังไม่เกิดเยอะด้วยจ้ะปีนี้ช้ามากเลยอ่ะโอ้คักหลายเนาะทุกปีนี่ได้หลายตะกาเลยงไงกำลังเกิดเต็มเลยไหนดูดิลองให้พี่น้องดูหน่อยนี่แต่ดอกมะเล็กแต่อดอกงามเลยเด้วยเนี่ะนะรนะอฝนอดอกงามเลยเนี่ยนะเดี๋ยวจะเก็บให้ดูรอฝนรอฝนเดี๋ยวจะเก็บให้ดูเดี๋ยวก่อนหาที่วางตะกร้าก่อนกันนะ่ะดอกงามเลยเนี่ย ดอกงามได้ยังหน่อยอยู่แล้วมันยังหน่อยอยู่ยังหน่อยยูครานดีๆเอาไปพัดก็น่าจะอร่อยได้มากเลยพิญญาเจอแล้วทุกคนแต่ว่ามันยังหน่อยอยู่แม่พี่น้องดูสิวะนั่นยังหน่อยอยู่เออพอน่ะฝนพึงจะตกจ้ะเฮ้ยได้ซ้ำหนี่นึงเนาะเออยุ่งกันหลาย นแต่ว่ามีลอยคนมาเก็บเดีด๋ยจ้จะขนาดน้อยๆน,นั่นเห็นไหมนี่นี่ลอยคนมาเก็บนู้นข้างในกำลังเกิดเหลืองเห็นปะไปทุกคนยังเกิดไม่หลายเลยยังน้อยอยู่เลยจ้ะปีนี้เพราะว่าปีที่แล้วนี่คือความจำเตือนโอ้ได้หลายตะกาแล้วจ้ะ ในลายตะกาแล้วโอ้หนหนเห็นแล้วทุกคนเห็นแล้วเหลืองเหลืองโอ้พิญญาได้ก่อนแม่อีกไฮดอกใหญ่ด้วยโอ้ยยี่คอเจ้าตามมาลอดนี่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 เต็ยมเลยไปพี่น้องลุยดอกใหญ่ด้วยนี่นี่นี่ดอกเพชรอันนี้ก็ใหญ่นี่โอ้ได้ดอกแดงมาขนาดนี่ เดชรเด่นนี่เสียงหวาดเสียดายแม่บอกเสียดายโอ้ทุกคนดูนะนี่ว่าเดี๋ยวจะตัดขาทีเดียวเนาะจ้ะตัดขาทีเดียวเฮ้ยกำลังงามนี่พอดีจ้ะซ้ำนี่พอดีเนาะอันนั้นหน่อยพอดอันเมื่อกี้ที่เก็บเสียงว่ามาแต่ตีสี่ตีห้าโอ้แม่จะชวนมาแต่เช้าปนนั่นเนาะพิญญากับพ่ตื่นเลยเนาะนี่พี่น้อง เห็นย,ยุ่งกันหลายปลานี่ยุ่งลายคับกำลังงามพุนะโอ้ยอุย้ยงามกองไว้แล้วก็ตัดขาที่เดียวจะ้ะที่นี่เขาก็ตัดขากันจะ้ะตัดขาเหตุออกเออมีงามป่เอ้ยงามคักขนาดเลย โอ้ยยุ่งยุ่งกระไดเนาะอึ๊บตัดขาพี่นอ้องงามเยยุ่งหลายเนาะ ถ้าฝนตกอีกจักหน่อยในอ้ยเต็มป่ารุดอ่ะนู่นยายขอนั่งเงียบปัดเลยนั่งเงียบปัดเลยสงสัยจะได้เฮ็ดจ้ะไปดูกันโอ้ยคือหลายแท้ไปดูโอ้ยดอกกำลังงามสมพ่อนั่งเงียบเอาเนาะเดี๋ยวเดีได้๋เดี๋ดีเฮ็ดจะบอกใครล่ะเออได้เฮ็ดจะบอกใครล่ะนี่กำลังงามเลยพี่น้องเรียกเด้อคนอื่นมาทันทีตัดเอา กำลังค้ากำลังงามเลยขาอวบดีด่าหนดูโอ้สำนิดพอดีสำนิดพอดีอร่อยในดูมาดูดูเออโอ้งามร้างอร่อยเออโดกำลังงามปะโอ้ยสำนิดเลยกำลังอร่อยนะนี่ข้างในหนุ่ก็มีเด่นข้างในนี่อืมไปพี่น้องเข้าไปตัว กำลังงอกพี่น้องเอ้ยฝนกระเดะเนาะฝนกระเดะอูอ้ห์นี่นี่นี่ทำไมจะไม่มีล่ะนี่นี่นี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้วตอนนี้ไงอ้เต็มเลยเต็มเลยใช่เต็มลานเลยเต็มลานเลยตรงนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะบึงเนาอู้พี่น้อง เดินไปไม่ได้นะคะนี่อยู่ในรูเนาะเฮ็ดนี่ก็ได้ป้าสิทูอยู่หลึกแท้กำลังงอกเต็มเลยนี่เลี้ยงไอ้ลามเต็มเลยนี่พอเป็นท่อโอ้โหอยู่ใกล้ๆกันเลยกำลังงอกจ้ะนี่ฟ้าทุกคนดูนั่นน่ะ อยู่ใต้ลมไม้เลยเนี่อีกดอกหนึ่งจ้ายวไปตัดขาทีเดียวนะพี่น้องเนาะตัดขาอุ้ยแฮ่แตกเฮ็ดอ,อันนี้หักง่ายจ้ะอุ้ยน,นันน่นๆอีกดอกหนึ่งก็เลีงยงไปเอยใบไม้บกคุ้มเธอส่อนฉันนี่พี่น้องไม่รอดจ้ะอยู่ใต้พุ่มไม้ ไม่โลดเห็นคือเก่านี่กำลังพอดิบพอดีเนาะกำลังเสียบเดี๋ยวพิญญายจะไปตัดขาทีเดียวจะตัดไปเลยจากในป่าเลยที่ขานไปเทตัดอยู่บ้านเนาะตัดแล้วก็เลีเ้ยวนั่นนี่เก็บได้มากองไว้ แล้วก็ตัดคาเฮ็ดจ้ะทุกคนพิ่ญ่ามาพิ่ญ่ามาตัดกองเอาไว้จ้ะเนาะดอกเท่านี้พอดีเลยนี่เห็นปะกำลังงาม ยุงตัวร้ายหลายพี่น้องป่าในโพดโพตะยุงนี่แหละแม่เพิ่นอยามมาเก็บเห็ดบอกว่าฝนตกฝนละลืมว่ะเกบ,บอกมากคือเก่าว่ะมันไม่พอเปียกหรอกว่ะสันเดียคุณมาเก็บเห็ดเนาะป่านี่ก็บ่ได้ไกลจากบ้านพินยาจา้ะใกล้ๆ ปั่นจักรยานมาแป๊บเดียวแต่มือนี้เอารถมาจ้ะเพราะว่ามาสองคนขี่ขานปั่นมาฝนมันตกพ้อมล่ะจ้ะพี่น้องเดินขามสะพานพี่น้องมันลื่นจ้ะค่อยๆเดินะสะพานใหม่ในปา่าดูนะอพอจะเจอเจอดอกเดียวพี่น้องโอ้ยหนอ,อ,อเจอดอกเดียวคือบอง่งอกเป็นกลุ่มนะ <c oughs> เจอดอกเดียวพี่น้องซองดอกหน่อยอเจออีกหนึ่งดอกโอ้ดูยุงทุกคนดูยุงกัดพิญญาสิชัดเจนไหมบัตากักอยกกันยุงมากเลยก็โดนกัดคือเกาเนี่ยถ้าดอกเท่าเนี่ยพอดีเลยจ้ะแต่ยะงบอท่านหอยมีโอ้ดูๆสองตัวทุกคนดูนะกําลังงอกยังบอท่านใหญ่ แต่ใหญ่เนียววายวบทท่านเขาแต่ใหญ่เนียววายวบทท่านเขาจ้ะคุณเอาไปเบื้อจ้ะฝรั่งกับเก็บเด้ฝรั่งเก็บเก่งมากเลยฝรั่งฝรั่งเก็บเห็ดลายจ้ะเต็มป่าโอ้มันบทท่านใหญ่จ้ะพี่นออ้องอันนี้เด้ยอยังหน่อยๆอยู่เนาะดูอ่ะอพี่น้องเอ้ยฝนตกติดกันจากซองซ้ำมือเนาะ โอ้ยเบิงแนี่นะี๋ยวพี่ยาสิตัดขาก่อนเด้อบัดเนี้ยทุกคนยุ่งไลาย,ลายตอนนี้ฝนก็ปลปอยๆปอยอีกแล้วโอ้ยโหฝนก็ปลปอยๆยแล้วก็ยุ่งก็หลายจ้ะความเป็นจริงพี่ยาก็มาเบ่งแง้ะเด็อตั้งแต่หุยเกือบทีสองอาทิตย์แล้วเนาะ ซิปกูมือจ้ะที่ว่าพี่ยมมาเก็บเห็เบื้องคิปนั่นนะ่ะเออว่ามันสีใหยเนาะฝนตกฝนยังสีใ่เนาะก็เด้เท่านี้จ้ะเพราะท่านใหญ่เออแต่กระสูนจ้ะกระเทินมาแล้วยี่คอหายแล้วยี่คอหายแล้วนะคะทุกคนไม่รู้ไปทางไหนเนาะนี่เดทพี่น้องโอ้ยที่เขาจองไว้นะแต่รอบนั้นโอ้ยนี่ยายตะขายายตะขาคือเกาได้ยินเสียงฝนบะ เอ้ยฮักดเวิร์ฮิตกระได้เนี่ยพี่น้องโอ้ยกระซ้ำเก่าเป็นบอพี่น้องซ้ำคลิปเก่าเนาะมันคือบ่ใหญ่จักเทียงคือจังไดอคือเก่าเนี่ยพี่น้องป๊าดกระล้างสิเกิดเขารอฝนดวยน่ถ้าว่าฝนตกนี่อู้ปวดพวดเลยจ้ะ รอบฝนเนาะจ้ะอู้วบรรยากาพี่น้องพี่น้องดูด้ะดูด้ะนี่ปัดอืมรอบฝนเดนเดนนั่งรอบฝนหนึ่งข้างในอีกนู่นหนูหนูเหน็หนปะโอ้ยรอบฝนตกจ้ะได้ยินเสียงนกไหมโอ้ยนี่เดนนี่เดนนี่เดนกำลังน,น้อยๆพี่น้องเอ้ยฮึเต็มเลยร <laughs> อบฝนตกจ้ะโอ้ย ญาสิเก็บไปตัดขาพร้อมกันอยังหน่อยอยู่เนาะพี่น้องเนาะยังหน่อยหน่อยอยู่โอ้ยอัวท่านใหญ่เลยอก็่ใหญ่จักเทียพี่น้องอืมดินเนแยงฝนบอก ฝนก็ได้อืมหใหญ่จักทีเราพี่น้องฝนตกแล้วฝนตกแล้วบัดเนี่ยอืเปียกแล้วบัน,นี้พี่น้องเปียกแล้วพย่นี่ โดกรน้อยๆเนะโอ้ยเงิดไหลบึงเนี่ยนะนั่งตัดขาให้บึ้งดุนๆบ่ไรเด้ไนยุ่งกัดไปเดี๋ยวเราไปดูตะก้าายขอก่อนว่าายขอได้ายปันใดเนาะไหน จอดก่อนขอดูหน่อยเดี๋ยวไล่ไปเลยไหนดูดูเนี่ยดอกตุ้มุติบิโอ้ซ้ำๆกันจ้ะนี่ซ้ำๆกันหลายมากเลยแต่ว่ามันแต่ว่ายังหน่อยอยู่ไปโอ้ยเอาไปอย่ามาลองดูแถวนี้เด้อนกเด้อเสียงนกลองพี่น้องเดี๋ยวหลับเด้อเนี่ยเห็นไหมเนี่ยโอ้นี่นะโอ้หายากเนาะปีเนี่ย ว้าวมันจะอยากยังไงล่ะโอ้ยมาดูเล็วมาดูเล็วไหนน่ะโอ้ปลาพอดีเลยโอ้ยสวยจังปลาพอดีเลยอ้ยเต็มเลยทุกคนแต่อันนี้อันนี้เป็นเห็ดอันนั้นได้ไม่ใช่เห็ดกันเตลเล่เด้เห็ดอะไรอ่าเห็ดเห็ดนังไก่เห็ดนังไก่เห็ดนังไก่อร่อยอ่ะเก็บเลยเห็ดนังไก่จัดการเลยครับผมปอันนี้เด็กกรอบกรอบเลยสวยมากเลยทุกคนดูนะดูนะดูนะดูขามันวบบดูขาอื้อ ไหนให้ดูด้านใต้เห็ดนางไก่เป็นยังไงเห็ดนางไก่สะเป็นแบบนี้เห็นไหมนี่เออมันจะเป็นคุ้นค้นจ้ะใต้ดอกเนาะเป็นคุ้นค้นนี่เต็มเลยกรอบกอร่อยมากเลยเด้ที่ทอนให้ดูเด้อท้อนขึ้นมากับก็ตัดขาเลยว้าวดูยังอร่อยนะนะใช่โอ้โหนุ่มกำลังออกเต็มเลยเห็นไหมเออกำลังออกออกอีกเยอะอยู่ออกอีกเยอะอยู่ ล้างออกเลยไอ้ขอตัดขาเฮ็ดนี่ได้ที่ตรงกลางเพอว่าชอบกินโอ้โหมาเจอเห็ดอร่อยพอดีเลยไหมสีไข่ไข่เห็ดกันเตเรเล่จ้ะไข่ไข่เห็ดเหลืองแต่เขาจะออกนวลๆไข่สีไข่นวลๆเนาะสีออกเหลืองนวลๆจักหน่อยอร่อยมากเลยเ้อะเขาบอกมันกรอบโอ้ี่เด็ดกันเตเลเล่กำลังนี่ทุกคนเห็นหรือยังนี่นี่นี่เราจะเอาให้ดู อทุกคนดูเอ่อนี่สวยงามเลยเนี่ยถ้าได้แบบนี้เนาะอ้หเต็มตะก้าพี่น้องขายดีพรมได้เห็ดอันนี้ฝรั่งสั่งสื่อดีดีฝรั่งเขาไม่มีเวลามาเข้าป่าเนาะโอ้สั่งสื่อค้นไปป่าแล้วเนาะนี่ตัดขาเห็ดอุ้อันนี้ไม่ค่อยสวยเลยเดี๋ยวตัดขาเห็ดออกก่อนเด้อนี่ อู้พูดอะพี่น้องเบิ่งเนี่ยกำลังงามอุ้ยนะฮะอีกแล้วเอากล่องคือเป็นสีนี่คือพี่น้องโอ้ปั๊บสีกล่องมาันเด้อเสียงแยกขอบ,บอกมีคนมาเก็บป่ะสันเดเอ้งมาฉากว่าเขาเนี่ยโอ้ใครทิมาแต่เช้ายุ่งกะกัดฝน,นก็ตก ทุกคนสังเกตเห็ดนี่ดูสิเกือบเดินตตลิดโอ้ยต่วนเตี้ยนึกว่าดอกใหญ่เนาะนี่โอ้ยเตี้ยตกปอกอยู่เตี้ยคือคนเก็บเลยโอ้ตายตายตายนุ่นนุ่นตรงนู่นไปไปเบื้องนุ่นไปเตี้ยว่าอันนี้อันนี้สูงอยู่เตี่ยห่างห่างกันหนอง อยู่ห่างๆแบบหงวังเฮ็ดคือมีห่างๆเนาะพี่น้องโอ้ยเสียงมาเห่าก็ได้เนาะจ้ะมาเห่าพินยานี่เออตายเนาะเขามาเก็บเห็ดคือการในหนนฝรั่งใช่ฝรั่งมาเก็บเห็ดคือกันกับเรานี่แหละนู่นอยู่นู่นอีกดอกหนึ่ง นนั่เสียงนกกะเฮาเสียงม้ากะเฮาบะทีเหนียวพี่น้องเฮาทั้งนกเฮาทั้งม้าเสียงนกนกก็ดังเสียงม้าก็ดังบอกแล้ว่าคนหาเห็ดเยอะจ้ะคนหาเห็ดหลายๆเด้อ ใครบอกว่าฝรั่งเขาไม่กินนี่เอาเขากินแต่เขาไม่ได้ถ่ายคลิปให้บอกเธอดูเนะฝรั่งเขาก็กินเขามีไทยหดหลูดลงเฟซบุ๊กจ้ะเขามาเก็บกินหละกกเหลีวพวกเราอ่ะมาถ่ายกันไงคนเราก็เลยเห็นแต่คนที่ถ่ายคลิปแหม,มืมาเก็บแบบนี้ฝรั่งเขาไม่กินนี่ว่ะกับค้งบ้านเขาจะ้ะทุกคนควรถามว่าเรานะ่ะคนไทยนะ่ะกินเป็นอยู่นี่บแมนว่าถามว่าฝรั่งเขากินเป็นอยู่นี่ ฝรั่งเขากินเป็นแม่มนีบางคนถามเนาะฝรั่งเขากินเป็นแม่ก็เฮดบ้านเขาเนาะเฮดบานเขาเขากินเป็นเลยเนาะเออมีแต่เองตัวคนไทยกินเป็นอยู่นี่นี่ต้องถามแบบนี้ไม่ใช่ว่าถามฝรั่งเขากินเป็นอยู่นี่วันนี้เฮดบ้านเขาไปเบิ่งพี่น้องปีที่แล้วน่ตะก้าใหญ่เต็มเลยปีนี้บ่เต็มแล้วพี่น้อง กูเป็นฟางหาเบื่อลตีฟังหน่อจ้ะไปได้แตดอกเล็น้อยเนอะจากปีนี้เนาะเดี๋ยวมันใหญ่จากน้อยก่อนเด้อโอ้ยยุ่งพี่น้องเห็ดคือเป็นยี่ยสิตัดขาเห็ด ต่างขากงองยากนะพี่น้องเนาะตัดขาเห็ดออกก่อนอึ๊บเพื่อนต่างขากงองยากพี่น้องเดี๋ยวไปทำความสะอาดตัวยูบบาทอีกก็ได้เป็นยังดอก ตกน้อยๆเอ่อโอ้บอาก,ก็เสียดายแล้วฮดูนะทุกคนพอสังเกตพอเห็นด้จ้ะนี่นี่ดูความความที่เห็ดอาศัยอยู่ป๊านี่พอสังเกตพอเห็นด้นี่นี่นี่อยู่ใต้เน,นี่ยนะใต้ยามอดโอ้โหหนูอีกด,ดอกนึงหนูเด้อเด้อเด้อเนี่นี่ เราสังเกตเ็นเห็นดะจ้ะยุงกัดอีกแล้วเฮ็ดบ่ได้ฝนเฮ็ดบ่ได้ฝนพี่น้องโอ้ยดอกเตียบจะปอด มืดไยปีนี่มันโอ้ยเนาะบ่คือเนาะพี่น้บอบ่คือบอ่คือบอ่คือเลยได้ไา้ไหมยายคอมีแต่เฮ็ดหน่อยนี่ยังมีทันใหญ่นี่ยังไง,งถูกปีนี่ได้ไลายตะการเลยรอ,ผล,ลอผลตกเนาะ นี่เจออีกแล้วเจอฮะดอกใหญ่เต็มตะกาวันนี้เชียงแม่บอกโอ้ยุงทุกคนไทยเพราะเป็นตาสนุกจะยุงทุกคนถ้าเกิดเห็ดมันจะใหญ่อะ่ะก็ถึงเวลาพิญญาจะต้องเก็บหมากใหม่เลยเด้ถ้าพิญญาเก็บหมากใหม่แล้วก็วายวัวได้เขามาเก็บเห็ดได้จ้ะวัมีเวลามาเก็บเหรียญตก้ะเพราะว่าเก็บมางใหม่ได้เงินตั้งว่าหลายบาทเนาะหมื่นหนึ่งเนาะ มืนอนี้เข้าได้ซ้ำนี่แต่ว่ายพรท่านกลับอีกเดินอีกสักสิบนาทีก็สิกลับแล้วจ้าพี่น้องอ,อีกสิบนาทีก็กลับเข้าอู้ดูกําลังขึ้นเห็นเหลืองไหมนั่นทุกคนอู้พูน่ะพี่น้องกําลังขึ้นเต็มเลยแต่ดอกน้อยๆทุกคนจ๋าดอกน้อยน้อยอู้อ่อนเนาะจ้ะโอ้ยฝนตกเนี่ยนะ้ดอกน้อยน้อยเสียดายเนาะจ้ะเนาะ เราถ้ามาเก ok lighting, <super> ็บเดี๋น <smoking UC S> ี่น่ะนี่เขาเอาแต่ดอกใหญ่ๆไปนี่ดอกหน่อยเข้าไว้เองฝรั่งเก็บเองตื่นมีทันเขาเลยเนี่ยฝรั่งฝรั่งมาเก็บเต็มเลยมีตัวเราเขาเก็บเลยข้างหลังเพียบเลยยเอ้ฝรั่งมีเอาดอกหน่อยอ่ะฝรั่งเอาแต่ดอกใหญ่ใหญ่ฝรั่งเอาแต่ดอกใหญ่ใหญ่ยังหายเลยไหมโอ้โหถ้ามันดอกมันใหญ่ทำไมเอาไปมืดนี่ เก็บเอากำลังขึืนดอกมันยังหน่อยอถ้าดอกใหญ่แล้วไปมีว่าด,ดอกไืนปีที่เหลวตรงนี้เลยเนาะที่เตียมตะกาที่เตียมตะกาออกน,นู่นอีกดอกหนึงออน่ง เอ้ยโปีนี่โอ้มีคือดอกแหกใครลรามาทิ้งขยะไว้ตรงนี้ด้วยนี่ฝรั่งแท้ๆเลยห้ามทิ้งทะยะนะคะใชไม่ใช่ฝรั่งแท้ดอกนะยี่เป็นฝรั่งปลอมฝรั่งมีแฉ่ฝรั่งฟินแลนด์น่ะฝรั่งประเทศอื่นเฮ้ยมาหากินทิ้งถั่วเนาะแต่คนฟินแลนด์เขาไม่ทำกันนี่คนฟินแลนด์เขาไม่ทำดอกออนนี้รวยมันเก็บไปกันอือว่าฝรั่งเก็บไปทุกคน นี่พิญญาได้ซํานี่จ้ะพอแล้วยุ่งกัดจ้ะไหนแม่ได้ซําไหนโอ้พี่น้องจบซัมนี่พ่อจ้ะรอฝนตกก่อนนะแม่นาะรอฝนตกจังหน่อยก่อน <c oughs> เออพอา่าเจอกันคลิปหนาะเจอกันคลิปหนาดีกวัวจ้ะอุตสาบ,บอกว่าอีกอาทิตย์หนึ่งเจอกันเนะาะจิมาเก็บให้ดูโอ้พี่น้องทั้งยุ่งไายุ่งกับไยเนาะมาแล้วจิหันให้ดูง,งามๆจ้ะอย่าลืมกดแชร์ให้ได้เด้อจ้ะรอบหนาลำร่อง จีบผ่าดอ,อกจ้ะจีพยายามมาจา้ะม,ม้ารา,าชิานีเห็นเบื้องเด้อนี่ได้มือนี่เห็นปะยังโบทันใหญ่จ้ะนี่เห็นปะพินยาแต่ว่าต้องไปทำความสะอาดออกอีกยุ่งกัดจ้ะว่าชีเก็บงามๆเอาขี้ดินเอาใบไม้ออกแต่ว่ายุ่งกัดจ้ะก,ก็เลยแบบนี่เนาะเก็บดุบๆ,ๆนี่ของคุณนายเขาได้ องแยคอได้นี่ได้เฮ็ดอันนี้ผมเฮ็ดไข่โอ้เฮ็ดไข่ก็ยังมีงามเนาะปีนี่เนาะเฮ็ดไข่มีงามเฮ็ดนังไก่พอ่อี๋วยวไปล้างทำความสะอาดย่บานจ้ะนี่แหละพี่น้องได้ซ้ำนี่เอออย่าลืมกดแชร์เด้อรอบนาสีให้าไ,หลไลค์คนนี้ดอกจ้าเ <laughs> พราะได้เสียบยู่มาอนี่